ขอเริ่มก่อนนะ อ๋ออ๋อมันคือเลมอนแล้วเธอได้อะไร มาดูกัน ทันแทนฉันได้เยลลี่หมีอะเจ๋งอะ โทษทีนะ แต่ฉันรอไม่ไหวแล้วอยากลองเดี๋ยวนี้เลย ฉันมั่นใจมันต้องยิ่งอร่อยขึ้นเมื่อกินกับช็อกโกแลต ดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหน อืม อืม สุดยอดไปเลย อร่อยมากๆ มันเข้ากันได้ดีจริงๆ ฉันชอบ ลุยเลยมิอา เออ โอเค ถ้าเธอยืนยัน แน่นอนฉันจะลอง แต่มันไม่อร่อยหรอก ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยแน่นอนในงานนี้ อืม เอว ต้องเปรี้ยวแน่ เธอพูดถูก มันแย่มาก โอ้ยฉันไม่รู้ด้วยซ้ำจะกินเลมอนอีกครึ่งลูกได้หรือเปล่า แค่ครึ่งแรกก็หมดแรงแล้ว
Oh no!
ไม่ฉันยอมแพ้ฉันขอโทษ ไม่ต้องกลัวนะเธอทำได้กิน ก็ได้ อืม น้ำเลมอนเปรี้ยวสุดๆเลย น้ำตาของฉันจะไหลออกมาแล้ว ฝันร้ายชัดๆ อิว
Ah, forget it.
หน้าเธอบูดบี้เพราะความ